นะคะ พามาดูการเปิดฤดูกาลข้าวโพดหวานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่ของบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะ เพื่อยกระดับรายได้ให้กับครัวเรือนยากจนภายใต้สโลแกนเสบียงเมืองโมเดล ที่แปลงรวมบ้านบางโงเจเกาะหมู่ที่ สิบ ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา พันจ่าโทอานันต์บุญสำราญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานเปิดกิจกรรม เปิดฤดูกาลปลูกข้าวโพดหวานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายภานุอุทัยรักษ์ สมาชิกวุฒิสภา นายมนตรีเศรษฐปัญโย นายอำเภอบันนังสตา หัวหน้าส่วนราชการ เด็กนักเรียนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ได้ดำเนินการโครงการวิจัย นวัตกรรมส่งเสริมธุรกิจเกษตรเพื่อยกระดับรายได้ครัวเรือนยากจน อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เสบียงเมืองโมเดล ในพื้นที่นำร่องคือ หมู่ที่ สิบ ตำบลบันนังสตา โดยได้รับความอนุเคราะห์พื้นที่ในการใช้เป็นแปลงรวมสำหรับปลูกข้าวโพดหวานจำนวน เจ็ด ไร่ จากนายมูฮัมหมัดมหาแซและครอบครัว มีครัวเรือนเป้าหมายเข้ามาใช้ประโยชน์จำนวน ยี่สิบสี่ ครัวเรือน สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้หน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกส่วนร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาพื้นที่และขจัดความยากจน มีพื้นที่ดำเนินการใน สาม ตำบล คือ ตำบลตะเนาะปุเตะ ตำบลบันนังสตา และตำบลตลิ่งชัน ภายใต้ชุดโครงการวิจัยการพัฒนาพื้นที่วิจัยเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อขจัดความยากจนและสร้างโอกาสทางสังคมจังหวัดยะลา ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากหน่วยบริหาร และจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท ซึ่งจัดขึ้นเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพการเกษตร และเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนเป้าหมาย ยกระดับขีดความสามารถของครัวเรือนเป้าหมาย ในการวางแผนการผลิตผักผลไม้ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ตลอดจนเกิดการรวมกลุ่มอาชีพ และสร้างโอกาสทางสังคมของครัวเรือน อันจะนำไปสู่การยกระดับรายได้ครัวเรือนยากจนในพื้นที่ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปค่ะ